อาค่ะอ๊อฟค่ะล่าสุดค่ะ ธัญญ่าโพสต์ว่าเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่ทางเดียวกัน แล้วก็จากนี้หนูขอโฟกัสงานหัวใจหนูว่างมันคือยังไงคะอ๊อฟคะ
ครับอันนี้ผมงงมากเลยครับว่าเมื่อคืนนี้ผมกลับมาจากต่างจังหวัดครับไปมา3 วันนะครับไปอยู่ชุมชนบ้างป่าเขาที่จันทบุรีอย่างเงี้ยเลยขาดการติดต่อกับน้องไปซึ่งก่อนหน้านี้เราแบบเหมือนกับงอนกันอยู่อะครับในเรื่องความไม่เข้าใจกันน่ะ เรื่องเกี่ยวกับวกมาเรื่องนี้นะฮะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องว่าแบบรับแกร็บหนักเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดมันจะมีงานที่แบบมากลางค่ำกลางคืนมี4-5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนไงฮะ แล้วเหมือนน้องก็ไม่พอใจแล้วเขาขอเหตุผลผมไปแล้วเหตุผลเราก็เหมือนกับเขายังไม่เก็ตอะไรแบบเนี้ย ก็เลยยังไม่ได้คุยกันต่อ ซึ่งคุยกันไปถึงว่าเออเราไม่เข้าใจกันแบบนี้เราจะอยู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็
อืม
ยังไม่ได้คุยอะไรเพราะว่าเรายังไม่สะดวกคุยไงฮะยังไม่ว่างนะ พอผ่านมา3
ค่ะ
วันงงเลยเอามีคนแคปมาให้ดูว่าน้องใจว่างเฮ้ยใจว่างได้ไง <laughs> ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อืม อืมคือจริงๆที่ทะเลาะกันทะเลาะหนักไหมอะ
อืม ไม่ได้ถือว่าหนักครับคือเรื่องอันเนี้ย ความรู้สึกของผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ผ่านเรื่องแบบอารมณ์เลเวลประมาณเนี้ยมาเยอะเลยนะครับก็ผ่านมาได้ด้วยดีเพราะว่ามาจากการคุยจากการง้อเราเป็นฝ่ายง้อเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้แค่ยังไม่ได้ผ่านการง้ออะครับ คือไม่ได้คุยกันไงแล้วน้องเขาอาจจะแบบตีความไปไกล
อืม
ก็อยากจะถ้าอยู่ด้วยกันต่อหน้าตอนนี้ก็อยากจะให้น้องแบบกลับมานี่ก่อนอย่าเพิ่งคิดไปไกล
อืม
นะฮะผมยังไม่ได้รู้สึกว่า ไม่อยากอยู่กับเขาหรือไม่อยากคบอะไรต่อเลยกลับมาผมเนี่ยเพิ่งเขียนบอกเขาเมื่อสักครู่เนี่ยฮะว่าแบบคิดถึงนะ เออเดี๋ยวเย็นนี้ไปหา
เขาว่าไงคะ
ครับ ผมยังเหมือนเดิมอยู่เลย <laughs> น้องน้องตอนนี้เหรอยังไม่ได้เปิดอ่านนะครับ
อืมอันจริงแล้ว
แต่คิดว่าน่าจะจบลงด้วยดีได้อยู่ครับ
อันจริงแล้วเป็นเพราะว่าน้องเขางอนเรื่องเวลาเป็นสาเหตุหลัก
ก็คุยกันคบกันอยู่ต่อ ใช่ ใช่ใช่เขาน่าจะมีความกังวลหลายอย่างมากขึ้นนะครับถ้าจากนี้เรายังไม่ได้แบบติดต่อหรือให้เหตุผลอะไรเขาเนี่ยเขาจะยิ่งคิดไปไกลไงครับว่าเขาจะคิดถึงเรื่องว่าไม่มีเวลาให้กันหรือเราทุ่มมากเกินไปไหมกลัวเราเหนื่อยกลัวเราอุบัติเหตุกลางคืนอันตราย หรือว่าในอนาคตเรายังคงคิดที่จะรับ งานแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปตลอดชีวิตหรือเปล่าคือความกลัวของเด็กมันจะแบบ คิดน่าจะคิดเยอะมากเกินไปอะครับ
จริงๆอ๊อฟต้อง manage งานกับเรื่องความรักใหม่ไหม
ใหม่ไหมเหรอ อืมจริงๆเอาความรู้สึกของตัวเองเลยอะครับผมมองแค่ว่านะเศรษฐกิจแบบนี้โอกาสอะมันเลือกไม่ค่อยได้แล้วจากที่ว่า New Normal ของเราเป็นคนขี้เกียจมากมาผมแค่อยากจะพลิกตัวเองมาเป็นคนที่แบบขยันสุดๆนะครับแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นงานอะไรที่มันเกี่ยวกับเป็นอาชีพใหม่ของเราอย่างเงี้ยพอมันมีกลางคืนเราก็อยากได้ประสบการณ์ใหม่เฮ้ยส่งกลางคืนจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง ขยันให้มากให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ คือ
อืม
ทำงานแบบนี้มันทำงานอิสระแล้วก็ทำงานด้วยอารมณ์ของเรากับความชอบอะฮะ
แสดงว่า
ก็ไม่อยากให้น้องกับใครๆคิดไปไกลว่าแบบมันคือทั้งชีวิตมันคือตลอดไปของเรานะ
แสดงว่าเราวิ่งงานทั้งเช้าแล้วก็กลางคืน
ก็แล้วแต่ครับบางทีเริ่มงาน4 โมงเย็นอย่างเงี้ย แล้วลืมปิดระบบมีเข้ามาตอน4-5 ทุ่มผมก็ไปอะไปอยากลองไปช่วยเหลือคน บางคนเขากลับบ้านไม่ได้อะผมก็แบบอยากช่วยเขาแค่นั้นเองครับ
อืม
แต่ว่า แต่ด้วยเหตุการณ์เนาะอย่างอันเนี้ยผมไปต่างจังหวัดมาเหนื่อยมาก ผมก็แบบ ไม่คิดที่จะรับตอนทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มแล้วล่ะก็แบบเออปิดระบบแล้วกันพักผ่อน มันก็คิดแบบนี้ได้ครับมันขึ้นอยู่กับโอกาสและเวลามากกว่า
ค่ะ ได้อธิบายให้น้องเข้าใจไหมคะที่ผ่านมา
ก่อนไปต่างจังหวัดผมอธิบายไปแต่เชื่อว่าน้องน่าจะยังเข้าใจในส่วนของตัวเองอยู่อะฮะยังไม่เก็ตในมุมของผมก็เดี๋ยวเย็นเนี้ยคงจะได้คุยกันให้เก็ตมากขึ้นแหละนะครับว่าเหตุผลของผมคืออะไร
อ๋อเรียกว่า จริงๆเรากลัวไหมอะคะว่ามันยิ่ง มันจะบั่นทอนไปเรื่อยๆเพราะยิ่งเรายังทำงานตรงนี้ไม่เป็นเวลาด้วยไม่มีเวลาให้เขาด้วย
กลัวไหมก็กลัวนะครับเพราะว่าความคิดของ เราที่ต่างกับเขาเป็นสิบสิบปีอะผมก็เข้าใจแหละว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วผมคิดยังไงมันก็มีความน่ากลัวในส่วนหนึ่งในช่วงอายุนั้นนะครับว่า ถ้าลองได้คิดเตลิดไปแล้วมันก็กู่ไม่ค่อยกลับนะฮะก็กลัวอยู่ว่าความสัมพันธ์มันจะมีปัญหา ก็เลยวันนี้ถึงตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปหาที่บ้านนะครับ
อืมถ้าเกิด
เป็นฝ่ายไปพูดคุยเจรจาแล้วก็ง้อกันดีกว่า
ค่ะอ่ะถ้าเกิดธัญญาฟังอยู่อยากบอกอะไรเขาคะ
ก็อยากจะบอกว่ายังรักหนูเหมือนเดิมอยู่เมื่อกี้ยังเขียนบอกเขาอยู่เลยว่าคิดถึง พอคิดถึงปุ๊บบรรยากาศของสนทนาเนี่ยการสนทนามันก็ดีขึ้นนะฮะคือพอไม่ได้คุยกันเขาคิดว่าเราอยากที่จะไปจากเขาแล้วหรือไงอะไรจริงๆไม่เลย กลับมาก่อนกลับมาก่อน <laughs> อย่าเพิ่งคิดไปไกล นะฮะแค่ยังไม่สะดวกเพราะว่าเราจะว่างก่อนหน้านี้เนี่ย เขาก็จะว่างเที่ยงคืนคุยกับผมผมไม่สะดวกเนี่ยต้องตื่นมาทำพิธีกรตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากจะบอกเขาว่า คือแค่ไม่ได้คุยกันเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องที่งอนกันตามปกตินะฮะก็น้องไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยหรือเวลาที่มีให้ หรือว่าผมจะขับตลอดไปไหมในลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่เลยฮะคือถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นออฟกับทางค่ายเนี่ยก็พร้อมลุยงานบันเทิงกันต่อแบบเต็มที่แล้วนะฮะ
อืม
ก็มันก็จะอาจจะทำให้น้องสบายใจขึ้นมากกว่านี้ครับ
เรียกว่าตอนนี้แค่งอนไม่ได้เลิก
แค่งอนแค่งอนไม่ได้เลิกอะไรเลยครับ
อืมยังเรียกแฟนได้เต็มปากเหมือนเดิมไหมคะ
ได้นะครับแต่อาจจะต้องผ่านกระบวนการการไปเจรจากันวันนี้ก่อนนะครับว่าเราจะตกลงกันแล้วลงตัวเข้าใจไหม
อืมเรากลัวว่าเขาจะแบบว่างอนหนักไหมเพราะดูรอบนี้คือทั้งโพสต์ว่าหัวใจหนูว่างไปเลย
ก็เห็นว่าเขาลบไปแล้วเนี่ยนะครับ กลัวไหมว่าจะเตลิดไปไกลหรือเปล่าก็ที่ผ่านมาในการคุยกันเลเวลแบบนี้เนี่ยก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผมก็เชื่อว่ารอบนี้ก็น่าจะผ่านได้ด้วยดีเหมือนเดิมอ่ะ
เรียกว่าอ๊อฟง้อเก่ง
งอเก่ง เออ ก็พอเราจัดสรรเวลาใหม่เราตกลงกันให้ดีกว่านี้ครับ อืมมันก็น่าจะลงตัวอยู่ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้จะต้องแบบว่าแบ่งเวลาการทำงานของเราขับแกร็บเราให้เต็มที่กว่านี้
ใช่ ใช่ก็เต็มที่ในเวลาที่เราควรเต็มที่อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจในมุมของย่าว่าเขาต้องการเวลาจากเราในเวลาไหนนะฮะก็เอาเหตุผลมาคุยกันครับ
อืมเรียกว่าจะแบ่งเวลาให้ธัญญามากขึ้น
อืมถ้าน้องเขาชอบเวลากลางคืนที่จะมาวิดีโอคอลคุยกันคุยเรื่องประสบการณ์แต่ละวันอะไรแบบเนี้ยก็คงต้องเข้าใจกันแล้วยกเวลานั้นให้เขาอะครับ
อืม2 ปีกว่าเนาะที่ผ่านมา
ใช่ใช่
ครั้งนี้ถือว่าหนักสุดไหมคะ
ไม่ครับมีหนักกว่านี้ครับ มีหนักกว่านี้ ยังผ่านมาแล้วเลย
เอาเรียกว่านี้
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล็กมากเลยครับ
อืม เรียกว่าสำเร็จแน่นอนง้อได้แน่นอน
ได้แน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับเราต้องง้อด้วยอุปกรณ์ฮะ
อุปกรณ์คือยังไงคะ
อุปกรณ์ <laughs> ไม่บอก เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ระหว่างทางก่อน
อืม
แล้วก็ สำคัญที่ปากเราฮะเราต้องใช้ปากครับ
อืม
บอกเขาว่าหนูสวยจังเลยเนี่ยอันนี้คือเขาจะดีขึ้นไปครึ่งทางแล้วครับ
อันนี้คือไม้ตายเราเลย
ไม่ตายครับหนูสวยจังเลยครับ
อืมอ่ะเอาขอถามถึงเรื่องนี้มั่งเราไปขับมาค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะทำงานมา
ไป
เป็น
ไปไหนนะครับ
ที่ไปทำงานขับแกร็บหลายวันแล้วเนาะ
อ๋อครับเกือบเดือนแล้วครับผมแต่ไม่ได้ขับทุกวัน
อืม
นี่นี่ก็ทิ้งไปหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันก็คิดถึงแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะอืมพอไม่ได้ขับมาหลายวันมันก็คิดถึงแต่บางทีขับติดติดกันเราเหนื่อยเราก็แบบโอ๊ยไม่ไหววันนี้ขับรถยนต์ดีกว่า ขับเพราะหรือไม่ก็แบบเออพักก่อนพักก่อนก็มี
อืมทำงานมาเดือนทำงานมาเกือบเดือนนี่มันสอนอะไรเราบ้างคะ
มันสอนให้เรารู้จักความ รับผิดชอบในหน้าที่แล้วก็ ความขยันของตัวเองนะฮะคือมันสอนว่า เราจะเพิ่มมูลค่าเอ้ยไม่ใช่สิเราจะเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตและความรู้สึกของเราและคนรอบข้างอย่างไรนะฮะซึ่งมันก็ เป็นช่วงลองผิดลองถูกอะฮะมันอาจจะได้กับตัวเราจิตใจเราแต่ก็อาจจะมีกระทบกับ คนของเราอะไรเงี้ยมีบ้างก็ต้องค่อยๆปรับไปครับ
ทำให้มันเห็น
บางทีผมทุ่มตรงนี้มากไปแล้วน้องเขาไม่โอเคไง
ทำให้เห็นค่าของเงินมากขึ้นไหมคะเพราะอาชีพนี้ที่เราทำ
เห็นมากเลยเห็นค่าของเงินมากเลยอย่างเมื่อก่อนนี้ได้เงินค่าแบบ ค่าทิปมาเป็นแบบเป็นพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในโลกหนึ่งใช่ไหมฮะแต่อย่างอันเนี้ย การทิปมันก็มีไม่เกิน30 50 100รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นเงินที่แบบ มันเป็นเงินที่ดีมากอะมันเป็นเงินที่น่าภูมิใจถึงมันจะไม่มากแต่ว่าแบบเฮ้ย30ก็ดีแล้วนะ30ก็เยอะแล้ว50นี่ก็แบบเลิศ 100นี่คือแบบโอ้ยสุดยอดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ในแต่ละเที่ยวที่เราไปให้บริการอย่างเงี้ยครับมันก็แบบ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ เออขยันมันต้องขยันนะขยันแล้วจะได้วันหนึ่งทำไงให้ได้1,000 บาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียกว่าถึงได้ไม่เยอะแต่เราภูมิใจในอาชีพเราตรงนี้
ใช่ครับใช่แต่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ที่สุดของชีวิตนะเออทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ว่าผมรักแบบการทำกิจกรรมอันนี้มากเลยแล้วจะไม่ทำอย่างอื่นเลยไม่ใช่ฮะตอนนี้ยังคิดถึงละครหรือว่าการร้องเพลงมากๆอยู่เลย
อืม
แต่ว่าถ้าเลือกได้ผมก็อยากเก่งทุกอย่างอยากทำทุกอย่างที่เราทำได้นะครับอยากเป็นคนขยันให้ทุกคนเห็นนะ
อ่ะ อ่ะเห็นล่าสุดเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะเห็นลงรูปอุบัติเหตุ
ครับผมเนี่ยเมื่อวานเพิ่งจะไปหาหมอมาเล็บขบครับอักเสบ ช่วงนี้ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เพราะว่ามันกดไฟเลี้ยวไม่ได้ครับนิ้วมันเจ็บมันบวมไง
เออจริงเรายังใช้
อืม
รถคันเดิมไหมคันใหญ่นั่นหรอ
ใช่ครับ
มันคุ้มไหมคะหลายคนสงสัยมันคุ้มไหมคันใหญ่มาขับอย่างนี้
ก็ถ้าคุยกันแบบละเอียดละเอียดเนี่ย ค่าน้ำมันมันแพงกว่านิดหน่อยเองครับ ถือว่า ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดฮะมันใช้ได้มันใช้ได้ แต่ว่าใจเรามันชอบแบบนั้นมันสะดวกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าส่งไกลมันก็ได้ความเร็วถึงเร็วด้วยแล้วก็ปลอดภัยกว่ามอเตอร์ไซค์เล็กด้วยแหละ
เรียกว่ายังได้กำไรอยู่ยังพอมีกำไร
อืมยังมันก็ถือว่าได้กำไรครับแค่ไม่เยอะเท่านั้นเอง
อืม อ่ะจริงๆพอเราวิ่งดึกๆเงี้ยที่บ้านเป็นห่วงไหมอ่ะ
ก็เป็นห่วงนะครับ ก็ แต่กลางคืนรถโล่งนะฮะผมก็ไม่ได้ขับไวอะไรเพราะว่ามันยังไงก็ถึงอยู่แล้วถึงเร็วอยู่แล้วถึงแม้ว่าเราจะขับช้า อืมแต่บางทีอาจจะลืมนึกถึงความแบบเรื่องความปลอดภัยหรือความเสี่ยงไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องดูงานต้องดูงานดีๆฮะว่าแบบเออมันไกลแค่ไหนหรือว่าอยู่ในจุดที่มันเสี่ยงไหม นะฮะก็ต้องคำนวณดีๆ
ยังไม่เคยมี
แต่คิดว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่รับงานกลางคืนนะครับเพราะว่า มันก็สภาพร่างกายก็เพลียอยู่นะฮะขับรถไกลมากไปทำงานมา
ยังไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยเกิดขึ้นกับเรา
ไม่มีครับมีวันนั้นนั่นแหละที่แบบ ล้มร่วงลงไปแล้วก็นิ้วปักพื้นนะซ้นเลย
อืมคือรถล้มอย่างนี้เหรอล้มเอะ
รถล้มล้มล้มแผลอะกำลังกดดูแผนที่อยู่แล้วทีมงานขึ้นมอไซค์มาแล้วก็ร่วงไปทั้งคู่ครับ
อืม อ่ะฝากบอกแล้วกันค่ะแฟนๆหลายคนยังเป็นกำลังใจตลอด กับเรา
ครับก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจกันไปอะครับเรายังรักกันเหมือนเดิมฮะแค่งอนกันครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมของทั้งสองฝ่ายนะฮะย่าก็เข้าใจอย่างหนึ่งมีเหตุผลของเขาผมก็มีเหตุผลของผมว่าทำเพราะใจรักทำเพราะว่าอยากพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยความขยันแต่ว่าไม่ได้อยากจะขยันในเรื่องแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตนะฮะมันมีหนทางอื่นที่แบบเหมาะกับเราอีกเยอะแยะเลย นะครับก็อยากให้เข้าใจกันในช่วงนี้เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจก็ยังไม่ลงตัวใช่ไหมฮะอันไหนที่เราทำให้วิกฤตพลิกมาเป็นโอกาสได้ผมก็ทำก็อยากขยันให้ทุกคนเห็นแค่นั้นเองครับ
อืมเรียกว่าสัญญาจะมีเวลาเขาแน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้วมีครับมีครับ
อ่ะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้ที่ว่าถามไปหรือยังว่าการที่ออฟอะค่ะขับแกร็บอะค่ะมีส่วนทำให้แบบความสัมพันธ์มัน
ว่า
ถามไปแล้ว
แล้วนางบอกแล้ว
โอเคโอเครู้เรื่อง
อ๋อ
อ่า
อ๋อตอบอีกทีก็ได้ครับ
อ่าอ่า
ได้เอามา
จริงๆไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องขับแกร็บหรอกครับ
อ่า
ต่อให้ไปขายลูกชิ้นปิ้งแล้วมีเวลาให้น้อยลงก็มีปัญหาครับถ้าเกิดว่าเราทุ่มกับตรงนั้นมากมากเกินไปจนเหมือนไม่มีเขาอยู่อะไรแบบนี้มันเป็นอย่างนี้ทุกคู่แหละก็เข้าใจแค่ว่าตอนนี้เหมือนกับเขาแสดงความรู้สึกออกมาให้เห็นแล้วก็โอเคเข้าใจได้เดี๋ยวปรับให้
เกินไปอ่า อืม
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวไปคุยกันว่าจะปรับกันยังไงบ้างแค่นั้นเองครับ
อืมจริงถ้าเกิดเราอ่ะสมมตินะถ้าเกิดคิดไปอีก step หนึ่งถ้าเกิดมันจะต้องแบบถึงทางตันจริงๆอย่างที่เขาพูดอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ตอบตรงนี้ไม่ได้นะครับว่า ตอนนี้มันต้องตัดสินใจด้วยกันแหละนะครับต้องผ่านกระบวนการของการเข้าไปคุยกันเย็นนี้ก่อนว่าเหตุผลของเราเขารับได้ไหม นะครับแล้วว่าเหตุผลของเขาเราโอเคหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วเพราะว่า ผมในใจผมยังรู้สึกเหมือนเดิมกับเขายังรักกันเหมือนเดิมอยู่เลยนะฮะ
อืมแล้วจะสู้เต็มที่
สู้เต็มที่อยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้มี การเลิกลากันไปมันไม่ได้ทำให้เกิดผลดีอะไรอยู่แล้วอะครับ ผมอยากให้แบบบรรยากาศในชีวิตเรามันดีๆมันมีอนาคตที่ดีๆกันน่ะ
อืม
ต้องสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ